สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 23 แล้วครับ ในหมวดนี้จะขอเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือลักษณะนาม เพราะว่าเดี๋ยวจะนับจำนวนสิ่งของต่างๆไม่ถูกกัน ในที่นี้เราจะใส่เลข1 1 เพราะว่ามันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วผมใส่สีแดงเอาไว้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเลขอื่นๆได้ 1 คน ภาษาฮกเกี้ยน จิตหลัง ภาษาจีนกลาง อี้เหยิน ภาษาอังกฤษ one person 1 ตัว หมายถึงสัตว์นะครับ ภาษาฮกเกี้ยน จิตเจี้ย ภาษาจีนกลาง อี้จือ ภาษาอังกฤษเขาก็จะใส่1แล้วก็ตามด้วยสัตว์ตัวนั้นๆ อย่างเช่นหมา1ตัวก็คือ one dog 1 ตัว หมายถึงปลา ภาษาฮกเกี้ยน จิตเบอร์หือ ภาษาจีนกลาง อี้เถียวหยี ภาษาอังกฤษ one fish 1 อัน ภาษาฮกเกี้ยน จิตเก๋ ภาษาจีนกลาง หยีเก้อ ภาษาอังกฤษ one แล้วก็ตามด้วยของนั้นๆ 1 ต้น ภาษาฮกเกี้ยน จิตจัง ภาษาจีนกลาง อี้เคอ ภาษาอังกฤษ one แล้วก็ต่อด้วยต้นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ tree ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ